พื่อนๆเคยไหมครับ เวลาจะซ่อมพัดลมหรือว่าถอดพัดลมมาล้างพอจะถอดใบถอดไม่ออกติดแน่นแบบนี้ เดี๋ยวผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันมาดูกันครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็ให้เพื่อนๆหาค้อนมาสักหนึ่งอัน เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนอนพัดลมลงกับพื้นแล้วก็หงายแบบนี้ ก็ไม่ต้องวางสูงจากพื้นมากนะครับ เดี๋ยวจะร่วงลงพื้นแรงนะครับ เตรียมเครื่องมือนะครับ มือข้างหนึ่งนะครับสอดไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ให้มันลอยจากพื้นหน่อยๆนะครับเนี่ยประมาณนี้ ใช้ค้อนนะครับ ค่อยๆตอกตรงแกนนี้เบาๆนะครับ ย้ำว่าเบาๆนะครับ อย่าตอกแรงเดี๋ยวเกลียวจะเสียหายได้นะครับ ค่อยๆตอก ตอกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อแกนจมลงไปขนาดแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆยังไม่หลุดนะครับ ก็ให้เพื่อนหาอาจจะเป็นเหล็กหรือว่าจะเป็นดอกไขควงเก่าๆหรือจะเป็นแกนพัดลมเก่าก็ได้นะครับ เอานำมาตอกส่งลงไปอีกนะครับ ออกมาแล้วครับนี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แกนหรือว่าตะปูหรือว่าไขควงนะครับ จะต้องเล็กกว่าตัวนี้นะครับ รูนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดอีกนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคหรือวิธีการถอดที่ง่ายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันเพื่อนๆท่านอื่นที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียแล้วก็แนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆแบบนี้หรืองานช่างงาน DIY กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ